สวัสดีตอนเช้า เขาเป็นบรรณารักษ์นะ เขาไม่ได้เป็นภารโรง แต่ที่ทำทุกวันนี้เพราะความรักในหน้าที่ แล้วก็ในที่ทำงานตัวเอง อย่าให้เขาหมดรักตัวเองนะ วันๆก็ไม่ค่อยว่าง ไม่รู้ทำอะไรอยู่ ทำทุกอย่างค่ะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ ไม่เสร็จสักอย่าง สู้ๆเด้อ ใหญ่แล้วอดเอา